ทุ่งยาวหลายอย่างเลยเจ้าอยากกินหมูบ่ปลาแก้วนี่
<laughs>
โยสี
เออเขาสิตักสอนนะพี่น้อง
นี่ตูดนี่ของน้าบ่าว
อันนี้จะเบิ่งของแท้เด้อ เบิ่งว่าสิตักสอน
ของน้าบ่าวนุ่มเลยสิหายคอยแล้ว
อ่า <coughs> โอ้บาทสอนบ่จำเป็นต้องบาทยาวเนาะ นั่นโอ้ ถึกเสยด้วย เออ ถึกเสยถึกเสย อืม
เขาจะหาถุงให้ โอ้ย
อืม
โอ้ย
โอ
เออคอยตักเอานี่แหละจังน้อยก็ได้พอกินเองมัน
้ปลานี่ อ่ะ
หมูแสบเด้
เนาะ อืมพี่น้อง
หมูกระแสบมันยัง
สุดยอดเลย นี่แหละ
ครับเอาหน่อยครับปลากระแตบปลา
จะสิว่าปลาซิวบ่แม่นเด้อนี่มีโอ้ปลาซิวก็มีในนี่เนาะ
ครับ
นี่เสยปลากระแตบปลานี่
ปลากระแตบครับลูกปลา